สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมา อัปเดต มะละกอนะคะ มะละกอต้นนี้มันเป็น เหมือนเป็นมะละกอ ตัวผู้นะคะ ทีนี้ป้าแมงจะตัดเขาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ เขาก็เลยให้ลูกแล้วก็ให้3ลูกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นมะละกอกะเทยเลย <laughs> ยาวเลยนะคะ ตอนแรกป้าแมงคิดว่ามันจะไม่โต เพราะว่าเขาชี้ ขึ้นฟ้านะคะ ชี้ตรงทาง ชี้ โด่ขึ้นฟ้านะคะ พอเขาโตมาน้ำหนักเขาทิ้งลงมานะคะ เขาก็จะเป็น แบบนี้อย่างที่เห็นค่ะ เป็นมะละกอกะเทย <laughs> ป้าแมงเรียกเขาว่ากะเทย เนื่องจากว่าเขาก็ไม่ให้อีกแล้วนะคะ เมื่อก่อนป้าก็จะตัดเขาเห็นไหมข้างบนนั้นเป็นรังนกนะคะ รังนกน้อยเขามาทำไว้ เขาก็จะให้แค่นี้ ป้าแมงจะตัดเขาหลายครั้งแล้ว เพราะว่าเขามาให้ลูกสักทีนะคะ ทีนี้พออยู่ๆเขาก็ให้3ลูก เริ่มโตแล้วค่ะ ยาวเลยนะคะ ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร อาจจะเป็นพันธุ์ดังๆเหมือนเขาที่ราคาแพงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้ป้าแมงพูดเล่นค่ะ ป้าแมงไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นมะละกอพันธุ์อะไรนะคะ แต่ป้าแมงก็คิดว่าเขาเป็น กะเทยแน่ๆ <laughs> โอเคค่ะป้าแมงขออัปเดตเท่านี้นะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ มาดูตอนที่เขาแก่นะคะ ป้าแมงว่าจะเอาไว้ตอนสุกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ